เหมือนไม่จบซะงั้นค่ะหลังจากที่ม้าอรนภานะคะได้ตั้งโต๊ะชี้แจงถึงประเด็นปมตบหน้านักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนะคะเอ็มนันทวัฒน์ที่เกาหลีใต้นะคะโดยเจ้าตัวก็ชี้แจงว่าเป็นแค่การแตะเท่านั้นไม่ได้ตบแต่อย่างใด ซึ่งจากนั้นในวันถัดมานะคะทางด้านเอ็มนันทวัฒน์ค่ะก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวนะคะโดยเจ้าตัวบอกว่าเดินหน้าที่จะฟ้องม้าอรนภาเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างเพราะมองว่าไม่มีใครสมควรที่จะได้รับการทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะแม้ว่าจะมีการพูดขอโทษกันแล้วก็ตามทีอยากให้เป็นคดีตัวอย่างค่ะ
คนทำอาจจะรู้สึกว่าแตะแต่คนโดนซึ่งผมรู้สึกว่าตบเพราะ
อ่า
คือวันนั้นเราเจ็บ
ว่ามัน
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
รู้สึกเจ็บ แล้วเราโมโหพี่เขาด้วยถูกไหมที่ตอนนั้น
โมโหครับโมโหถึงได้บอกว่าพี่ทำอย่างนี้ผมไม่ได้นะ
อืม
อ่ะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะพอหลังจากที่โดนแตะโดนตบอะไรเนี่ยแล้วอ่ะได้คุยกันยังไงหรือว่า ปฏิกิริยาต่อจากนั้นเป็นยังไงคะ
ก็หลังจากที่เมียงดงใช่ไหมก็ผมก็หยุดเขาด้วยผมรู้ว่าตอนนั้นเขาขึ้นอยู่แล้วผมก็หยุดเขาแบบด้วยคำว่าพี่ครับทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเพราะว่าพ่อกับแม่ผมยังไม่เคยทำเลยถ้าผมฟ้องแม่เรื่องมันใหญ่นะอะไรนะ
แต่ ถ้าเราโกรธอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปกินปูกับเขาต่อ
อ๋ออันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราเคลียร์กันประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยครับ
อ่า
เคลียร์ชั่วโมงหนึ่งที่เมียงดงเลยครับ ว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกนะแล้วเขาก็อธิบายของเขาว่าหนึ่งสองสามสี่ซึ่งผมก็รู้เลยว่าพอเขาอธิบายมาผมก็รู้ว่าผมก็ผิดแต่เขาอะขอโทษผมก่อนในเรื่องกรณีการตบ
อืม อืม
พอเขาบอกว่า ผมก็พอเขาขอโทษผมเสร็จผมก็ขอโทษเขาว่าผมก็ผิดเหมือนกันเพราะว่าเราอะไม่เคยเจอกันมาก่อนเราเพิ่งเรียนรู้กันครับเราเพิ่งเรียนรู้กันไม่เคยไปเที่ยวมาผมก็เลยโพ่งขึ้นไปบอกว่าต่อไปนี้เรามีอะไรเราพูดกันตรงๆอยากกินไปไหนอยากทำอะไรอยากเดินหรืออะไรอย่างนี้ถามว่าการที่คุยกันแล้วทำไมไม่ไปคุยกันว่าจะจบตรงเนี้ย
อืม
แล้วทำไมถึงไปบอกคนอื่น
อืม
ผมไม่ได้บอกเลยนะผมคุยกับแม่ผมตามปกติทุกวัน
อืม
แม่ผมก็จะตะล่อมถามว่าวันนี้เป็นยังไงอย่างนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงผมก็เริ่มพูดไปเรื่อยเราคุยกับแม่เป็นวันละชั่วโมงชั่วโมงเลยครับ
อืมแล้วเสร็จอืม
ซึ่งขอย้อนกลับไปตอนที่ตอนนั้นเคลียร์กันแล้วแต่เหมือนในใจเราก็ยังรู้สึกอยู่ใช่ไหม
แน่นอนครับพี่
อืม
ผมโดนตบหน้าผมรู้สึกว่า กลับมาจากร้านปูอาบน้ำแล้ววันนั้นผมก็นั่งคิดว่าผมทำอะไรไม่ดีขนาดผมโดนตบหน้าเลยเหรอกับอีกคำที่ว่าไม่กินปูไม่อะไร จากคำที่เราแบบเงียบๆไปแล้วพอเล่าให้แม่ฟัง แล้วก็ยังเงียบๆอยู่แล้วผมก็คิดว่า เฮ้ย ตอนเราแล้ว7 วันที่เหลือ8 วันที่เหลือจะเป็นยังไงต่อไปผมก็เลยเอาตัวเองออกมาห่างๆก่อนดีกว่าเอาตัวเองออกมาดีกว่าเขาก็ไปส่งผมทำจมูกแล้วผมก็
อืม
แค่นั้นเลยครับ
อืม
ส่งแล้วก็เข้าห้องเมื่อก่อนนะผมต้องไปรับเขาที่หน้าห้องไปแล้วตอนหลังผมไม่ไปแล้วครับ
อืม เออ
ผมก็โทรมาเมื่อก่อนผมจะรับตลอดตอนหลังผมก็รับมั่งไม่รับมั่ง
แล้วที่เอ็มบอกว่าเอ็มเคลียร์กับพี่มาไปแล้วต่างคนต่างฝ่ายต่างขอโทษแล้วเข้าใจกันดีหลังจากนี้มีอะไรให้ตรงๆแล้วหมายถึงวันนั้นเราถึงไม่เลือกที่จะแบบคุยหรือว่าเฮ้ยพี่ผมคาใจนะผมยังแบบรู้สึกแย่กับพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เพราะว่าผมไม่เปิดโอกาสให้แม่มาเข้ามา
อืม
ใกล้ๆเลยผมจะแบบว่าต่างคนต่างอยู่เลยครับก็ มันเรื่องใหญ่นะครับที่ต่างประเทศอะถ้าเขาโดนนี่ผมก็มองเลยว่า เราไม่ได้เอาสะใจเราเอาสะใจเราไม่เอาสะใจเราเอาความถูกต้องครับคือเขาตบผมเขาผิดผมยืนเฉยๆผมถูกเพราะฉะนั้นก็ไอ้นี่เลย ผมจะไปสร้างที่จะไปแจ้งความที่ไทยครับ
อืม
คือตอนนั้นคิดที่จะแค่เอาใบแจ้งความมาเป็นหลักฐานเฉยๆถูกปะ
ใช่ครับใช่
อืม
คือไม่ได้คิดที่จะไปแจ้งความที่เกาหลี
ครับ
อืมก็คืออยากจะมาดำเนินคดีที่ไทยอ่าฮะ
แล้วผมก็กลัวตอนนั้นผมกลัวด้วยว่าแบบถ้าเกิดสมมติมันเป็นเรื่องขึ้นทรงขึ้นศาลผมต้องบินไปเกาหลีเหรอผมต้องบินไปเกาหลีไปกลับไปกลับอีกเหรอครับ
จากคลิปนี้เองนะคะต่างมีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ย้ายฝั่งมาเข้าข้างม้า อรนภาค่ะไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์ยังไงให้คนเปลี่ยนข้างนายควรที่จะแมนๆกว่านี้หน่อยนะใช้คำพูดไม่เป็นผู้ชายคนนี้จะหาแสงแต่สรุปดับแล้วก็บอกว่าน้องบอกจบให้อภัยจับมือแล้วรู้กันสองคนสรุปน้องโทรไปหาทนายจะเอาเรื่อง ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็มีอีกหลากหลายข้อความเลยทีเดียวที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขอกลับลำย้ายฝั่งทันทีค่ะก่อนที่ล่าสุดนะคะทางฝั่งเอ็มนันทวัฒน์ค่ะจะทนดราม่าไม่ไหวนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาว3เรื่องหลังจากที่ให้สัมภาษณ์จบไปนะคะชี้ว่าความจริงเนี่ยผมพูดไปหมดแล้วนะครับในรายการอาจจะมีตกหล่นไปมั่งคือ 1 สัญญากันแล้วแล้วทำไมถึงไปบอกคนอื่นคนที่ไปบอกคนอื่นไม่ใช่ผมคือคู่กรณีไปบอกผู้จัดการผมว่าฉันตบเด็กแก่ผู้จัดการผมก็บอกเสียใจที่เอ็มเป็นเด็กไม่น่ารักผมเลยต้องเล่าความจริงในส่วนของผม 2 โดนตบแล้วทำไมไปกินปูผมไม่เล่าในรายการเพราะผมว่ามันมี detail เกินไปแต่จริงๆคู่กรณีขอโทษผมแล้วร้องไห้บอกว่าเขาขาดสติชีวิตเขาถึงเป็นแบบนี้ต้องมาขายห่อหมกต้องมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ร้องไห้หนักมากผมด้วยความสงสารผมเลยกอดแล้วบอกโอเคผมให้อภัยอย่าไปบอกใครเราไปกินปูกันแล้วก็บอกว่าไม่มีการจองร้านปูใดๆครับไปถึงร้านปูมี2โต๊ะคู่กรณีสนิทกับเจ้าของร้านมากแต่คุยกันไม่รู้เรื่องสื่อสารกันด้วยภาษามือหลังจากแยกย้ายคู่กรณีไปบอกผู้จัดการผมผมโดนผู้จัดการด่าผมเลยฟ้องแม่ว่าผมก็ถูกตบ 3 บ้านผมเลยตัดสินใจให้ฟ้องพี่ธงโทรไปหาคู่กรณีว่าบ้านนี้จะฟ้องนะคู่กรณีก็บอกว่าฉันแตะเบาๆมีหลักฐานหรอฉันตบผมเลยไปหาหลักฐานมาแล้วหาทนายผมไม่ได้ผิดสัญญานะครับลองไปถามคู่กรณีได้เลยผมปรึกษาหลายคนว่าจะเอาไงดีหลายๆคนบอกว่าคำพูดมันไม่มีหลักฐานแต่คลิปที่ออกมามันคือตบผมจะพูดให้ดูดียังไงก็ได้ผมจะทำหน้าสงสารยังไงก็ได้มีคนบอกผมจะดังแน่แต่ผมไม่ทำเพราะผมอยากพูดความจริงมากกว่าผมเป็นเด็กผมพูดหมดแล้วส่วนผู้ใหญ่ถ้าได้ฟังแล้วคิดว่าผมเป็นคนจริงๆตรงๆผิดก็ว่าไปตามผิดส่วนดีผมยังเอามาพูดตอนนี้ผมทัวร์ลงหนักมากว่าหิวแสงว่าเกาะคู่กรณีดังเหตุการณ์นี้ผมมั่นใจเลยว่าจะไม่เกิดถ้าคู่กรณีไม่ไปบอกพี่ธงส่วนคนที่ว่าครอบครัวผมกับคุณแม่ ครอบครัวผมคือ safe zone บางคนอาจจะเติบโตด้วยตัวเอง แต่ผมเติบโตมาแบบนี้ครับ ลูกใครใครก็รัก ผมภูมิใจมากคนนอกไม่มีทางรู้ดีเท่ากับคนในครอบครัวครับ ตอนนี้แม่ผมยิ้มออกแล้ว ทั้งนี้นะคะหนุ่มเอ็มนันทวัฒน์ค่ะ ยังแท็กข้อความภาพนะคะที่โพสต์นะคะไปหาอินสตาแกรมของม้าอรนภา ขณะที่เหล่าคนในออนไลน์นะคะต่างเข้ามาแสดงมุมมองความคิดเห็นนะคะ และให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจและอย่าสนคำพูดคนอื่น เพราะคนอื่นก็คือคนอื่นไม่ใช่คนในครอบครัวอย่าไปแคร์ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ใครทำผิดก็สมควรโดนลงโทษ จะได้รู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด ไม่มีใครควรถูกทำร้ายร่างกาย อย่าเอาคำพูดของใครก็ไม่รู้มาใส่สมองครับ สิ่งที่พี่ทำมันคือการออกมาปกป้องตัวเอง ไม่มีใครสมควรที่จะต้องโดนทำร้ายร่างกาย และทำร้ายจิตใจของเรา อย่าให้ค่ากับคนที่ไม่ควรให้ค่ากับ และถ้าใครที่ล้ำเส้นพี่มากเกินไป พี่ก็ควรที่จะให้ค่าให้ราคากับเขาบ้าง เขาจะได้จำเป็นบทเรียนว่าการที่ว่าร้ายคนอื่นในทางที่เสียหาย เขาควรที่จะได้รับอะไรตอบแทน เหรียญมันมีสองด้านเสมอมันอยู่ที่คนจะเลือกมองครับแล้วก็มีที่บอกว่าอะไรเนี่ยยังไม่ยอมจบจริงๆสักทีจบเถอะครับเดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบไม่ต้องอธิบายเพื่อให้คนอื่นเข้าใจเดินหน้าฟ้องแล้วก็ให้มันสุดซอยไปเลยว่าโพสต์ต่อความยาวสาวความยืดแบบนี้มันดูเด็กเกินไปครับคนจะยิ่งมองยิ่งแย่ไปกว่าเดิมมากกว่าครับ แล้วก็มีหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าถ้าดำเนินคดีแล้วก็รอให้สรุปในชั้นศาลผมว่ามันจะดีที่สุดและดูดีกับตัวน้องเองการออกมาโพสต์ในลักษณะนี้จะยิ่งทำให้น้องดูแย่ยิ่งไปกว่าเดิมและที่สำคัญน้องพูดในรายการไปแล้วว่าจะพูดครั้งนั้นครั้งเดียวการยิ่งออกอธิบายแบบนี้มันยิ่งทำให้ไม่จบสักทีแล้วเหมือนเป็นการตอกย้ำความเป็นตัวตนของน้องที่หลายคนต่อว่าตามที่มีอยู่ในกระแสตอนนี้หรือถ้าน้องอยากอธิบายจริงๆผมอยากแนะนำว่าให้เรียบเรียงให้ดีกว่านี้แบบที่น้องอธิบายมาเหมือนกับเด็กขี้ฟ้องมากกว่าและยิ่งจะทำให้ไม่จบเดี๋ยวก็จะมีกระแสตามมาอีกซึ่งมันจะสวนทางกับที่น้องบอกว่าไม่ได้หิวแสงจบคือต้องจบครับแมนแมนผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ชอบอะไรแบบนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาเม้าท์มอยกันได้นะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ